สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ในปัจจุบันนี้ผู้ผลิตรถยนต์มักนำเสนอแพลตฟอร์ม modular ที่ปรับขนาดได้ แต่ไม่มีผู้ผลิตรายใดที่นำเอาข้อดีของแพลตฟอร์มนี้ที่สามารถปรับขนาดได้ ที่เปิดโอกาสให้กับผู้ซื้อให้เกิดการใช้งานที่ได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งแตกต่างจาก Electric Brand ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แพลตฟอร์ม modular โดยเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวรถได้อย่างอิสระโดย Electric Brand ผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากเยอรมัน ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ XBus มาตั้งแต่ปี 2021 โดยจะเป็นรถตู้ขนาดเล็กที่มีคุณสมบัติในการปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์ม และรูปแบบของตัวรถได้ตามที่ผู้ใช้งานต้องการ โดยมีการนำเสนอรุ่น Base ที่เป็นเหมือนพื้นฐานของโมเดล ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างหลากหลาย และมาถึงผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่ยังคงใช้แนวทางเดียวกัน แต่นำเสนอในรูปแบบของยานพาหนะที่เหมาะกับการใช้งานในกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างการตั้งแคมป์หรือการเดินป่ากับเจ้า XBus Camper โดยในด้านมิติตัวถังของ XBus Camper จะมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม modular ที่สามารถปรับขนาดได้ โดยพื้นฐานของตัวรถนั้น จะมีความยาวอยู่ที่ 3,945 มิลลิเมตร และสามารถปรับเปลี่ยนความยาวได้สูงสุดถึง 4,235 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,690 มิลลิเมตร ขยายได้สูงสุดถึง 1,880 มิลลิเมตร และความสูงสามารถปรับได้ตั้งแต่ 1,830 มิลลิเมตร จนถึง 1,990 มิลลิเมตร และรัดด้วยยาง 165/75 R16 ในรุ่นมาตรฐาน และขนาด 185/75 R16 ในรุ่นออฟโรด ซึ่งการปรับเปลี่ยนขนาดของตัวรถนั้น จะต้องเปลี่ยนในขณะที่รถจอดนิ่ง และต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการปรับแต่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของ XBus Camper ด้วยขนาดกระทัดรัดนี้ ตัวรถสามารถรองรับผู้ใหญ่ได้สูงสุดถึง 2 คน และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพียงพอ และเหมาะสมกับการใช้งานอย่างครบครัน อย่างเช่นห้องครัวที่มีการติดตั้งอ่างล้างจาน ตู้เย็น เตาไฟฟ้า ทีวี และถังน้ำจืด และยังมีการใช้งานหลังคาโซลาร์เซลล์สำหรับเก็บกระแสไฟฟ้า เพื่อใช้งานในอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถ ซึ่งสามารถผลิตกำลังไฟฟ้าได้สูงสุดอยู่ที่ 800 วัตต์อีกด้วย ส่วนในด้านขุมพลังของ XBus Camper จะมีให้เลือกระหว่างรุ่นมาตรฐานและรุ่น Off-Road โดยจะมีความแตกต่างกันที่การปรับเปลี่ยนภายในห้องโดยสารและห้องพัก โดยทั้งสองรูปแบบจะมีระบบการขับเคลื่อน4ล้อ ที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และมีมอเตอร์ขับกำลังไฟฟ้าที่ให้แรงบิดสูงสุดถึง 1,000 นิวตันเมตร ในขณะที่แบตเตอรี่จะมีให้เลือกอยู่ 2 รูปแบบคือแบบมาตรฐานที่จะมีความจุอยู่ที่ 10 กิโลวัตต์อาวรองรับระยะทางการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตร และขนาด 30 กิโลวัตต์อาวรองรับระยะทางการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ 600 กิโลเมตร สำหรับราคาจำหน่าย XBus Camper ในรุ่นมาตรฐานจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35,120 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,280,000 บาท และในรุ่นออฟโรดจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 37,745 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,370,000 บาทครับ โดยทางผู้ผลิตได้เปิดให้ทำการจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ของ Electric Band โดยจะสามารถส่งมอบตัวรถได้ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2023 ที่จะถึงนี้ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ